ทำไมมาสั่นขนาดนี้ มีอะไรหรือเปล่าคะ เจ็บคอครับเจ็บคอครับ เรียบร้อยแล้วค่ะอุ้ยหูแทบแตก ยังเยี่ยมไหมครับหมอ เรียบร้อยแล้วค่ะแต่ว่าเดี๋ยวหมอจะให้ยาไปทานด้วยนะคะงั้นผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับหมอ เสร็จทักทีลูกค้าคนแรก Oh no! สไปเดอร์แมน อีกแล้วเหรอเนี่ย สวัสดีค่ะเป็นอะไรมาคะเนี่ย เย่เย่โอ้โอ้โอ้ โอ้ อ๋อเจ็บแขนเหรอคะว่าแต่ไปทำอะไรมาเหรอคะ อ๋อ ปล่อยยามาเยอะใช่ไหมคะก็เลยเจ็บแขน อืมจ้าจ้า อ๋อ ซูเปอร์ฮีโร่ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ เมื่อกี้นะ ฮักก็มาแล้วรู้ไหมเป็นอะไรคะเจ็บคอค่ะ เอาเอาเดี๋ยวหมอจะรักษาให้นะคะเดี๋ยวจะให้คนไข้เข้าเครื่องเอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ อ่ะขึ้นนอนบนเตียงนี้เลยค่ะ พร้อมหรือยังคะคนไข้ จะเปิดเครื่องเลยนะคะ พร้อมแล้วนะคะคนไข้คะ เอ็แก้ว โอเคค่ะคนไข้ลุกได้เลยค่ะ เมื่อกี้หมอเอ็กซเรย์แล้วนะคะไม่เป็นอะไรมากนะคะ มีกระดูกเคลื่อนนะคะ เอ็นขาด เส้นเลือดผิดรูป กล้ามเนื้ออักเสบ แต่ไม่เป็นไรนะคะคุณหมอจะให้น้ำมันเหลืองแต่เสียงเพียวอิ้ว ไปนวดนะคะ เจ็บแจ๊บ อย่าลืมนวดบ่อยๆนะคะ สองสามวันก็หายแล้ว เจ็บ โอ้ซูเปอร์ฮีโร่นี่มาไวไปไว ไม่ไหวแล้ว เก็บของปิดคลินิกเลยดีกว่า เดี๋ยวจะมาอีกคนนึง ไปกันดีกว่า